ในอดีตฉลามได้รับการบูชาเป็นเทพเจ้า เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์และคุ้มครองชาวเรือ ฉลามยังปรากฏในตำนานเทพปกรณัมกรีกโบราณ และตำนานดวงดาวของอเมริกาใต้ พบกับเรื่องราวของคนกับฉลามได้ใน Hist Talk ตอนที่ 132 คนกับฉลาม ตำนานพันปี สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจักร รายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับ ภาพจำจากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Jaws ซึ่งกำกับโดยสตีเวน สปีลเบิร์ก และออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1975 นั้น ฉลามถูกสร้างให้มีภาพลักษณ์ดุร้าย มันโจมตีและทำร้ายมนุษย์อย่างโหดเหี้ยม แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับฉลามนั้นมีมายาวนานและซับซ้อนอย่างมาก ในบางวัฒนธรรม ฉลามได้รับการนับถือบูชาเป็นเทพเจ้า ซึ่งก็มีทั้งเทพผู้กรุณาปราณี คอยช่วยเหลือชีวิตคนที่ประสบภัยในทะเล หรือเทพปีศาจที่คอยทำร้ายชาวเรือ แน่นอนครับ ภาพของฉลามในฐานะสัตว์ทรงพลังแห่งมหาสมุทรก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กับหลาย ๆ เรื่องที่กล่าวมา วันนี้ Hist Talk ตอนที่ 132 จะพาคุณผู้ฟังไปพบกับตำนานที่สืบเนื่องยาวนานมานับพันปีของคนกับฉลาม ถ้าพร้อมแล้วไปฟังพร้อม ๆ กันเลยครับ ตำนานฉลามที่รู้จักกันแพร่หลายที่สุด ก็น่าจะได้แก่ตำนานเทพดากูวากาของชาวฟิจิในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ แม้เทพองค์นี้จะเป็นเทพดุร้ายอารมณ์ฉุนเฉียว กล้าบ้าบิน และยังเจ้าเล่ห์เสียด้วย แต่ยังไงก็ตามดากูวากาก็ยังได้รับการเคารพนับถือจากชาวพื้นเมือง ว่าเป็นเทพผู้คุ้มครองท้องทะเล คอยปกป้องคุ้มครองภยันตรายรอบๆหมู่เกาะฟิจิมาจนปัจจุบัน ตำนานกล่าวว่าดากูวากาเป็นเทพผู้พิทักษ์แนวปะการังที่เป็นเหมือนประตูทางเข้าหมู่เกาะ ปกติเนี่ยนะครับ เทพองค์นี้จะมีรูปร่างเป็นคนนี่แหละครับ แต่บางตำนานก็บอกว่าดากูวากามีหัวเป็นฉลามแต่ลำตัวเป็นคน บางครั้งดากูวากาก็จะแปลงร่างเป็นฉลามใหญ่ นิสัยดุร้ายน่ากลัวแหวกว่ายไปทั่วแนวปะการัง คอยท้าตีท้าต่อย และรังควานเทพอื่นๆอยู่เสมอ วันหนึ่งดากูวาก้าได้ยินเสียงร่ำลือว่าเทพแห่งเกาะกาดูวูเก่งกล้าสามารถจนไม่มีใครเอาชนะได้ เมื่อได้ยินดังนั้น ดากูวาก้ารู้สึกขัดใจอย่างมาก ไม่คิดว่าในท้องทะเลแห่งนี้จะมีใครเก่งกว่าตนไปได้อีกแล้ว ว่าแล้วก็แปลงร่างเป็นฉลามยักษ์มุ่งหน้าไปยังเกาะแห่งนั้น เพื่อประลองให้รู้แพ้รู้ชนะกันไป แต่เมื่อไปถึงก็ปรากฏว่าเทพแห่งเกาะกาดูวูพร้อมรับมืออยู่แล้ว เขาแปลงร่างเป็นปลาหมึกตัวมหึมา ใช้หนวดขนาดใหญ่รัดเทพฉลามดากูวาก้าไว้แน่น บางตำนานก็เล่าว่าปลาหมึกยักษ์ตัวนั้นถอดเขี้ยวคมกริบของฉลามออกมาหมดทั้งปากทำให้ดากูวาก้าบอบช้ำหนัก จนต้องร้องขอให้เทพแห่งเกาะกาดูวูยกโทษให้ ดากูวาก้ารับปากว่าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่เกะกะระรานใครอีก และที่สำคัญเขาจะไม่ทำร้ายคนจากเกาะกาดูวูเด็ดขาด นี่จึงเป็นเหตุให้ชาวเกาะกาดูวูไม่กลัวฉลามครับ ขณะเดียวกันชาวเรือก็มีธรรมเนียมรินเครื่องดื่มที่เรียกว่ากาว่าหรือยาโกนาลงในทะเล เพื่อบูชาเทพดากูวาก้าก่อนออกเรือ ทีนี้มาดูตำนานของชาวฮาวายกันบ้าง ฮาวายเนี่ยนะครับได้ชื่อว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อผูกพันกับฉลามอย่างแนบแน่น สำหรับชาวฮาวาย ฉลามไม่ใช่แค่สัตว์น้ำชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่มันยังมีพลังมหาศาลที่จะคอยปกป้องคุ้มครองสถานที่สำคัญในระบบนิเวศของท้องทะเล ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ชาวฮาวายมีทั้งเทพฉลามและวิญญาณฉลามที่ทำหน้าที่ดังกล่าว โดยเฉพาะอัลมากัวที่เป็นวิญญาณของบรรพบุรุษ เป็นผู้พิทักษ์ประจำตระกูล ซึ่งมักปรากฏในรูปของฉลาม นกฮูก หรือนกอื่นๆ รวมไปถึงปลาหมึก ต้นไม้ก้อนเมฆและก้อนหิน แต่ยังไงก็ตามครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้เนี่ยออกจะซับซ้อนอยู่สักหน่อย เพราะใช่ว่าฉลามทุกตัวจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษ แล้วก็ใช่ว่าวิญญาณบรรพบุรุษจะต้องปรากฏในรูปของฉลามเสมอไปด้วย ฉลามที่ถือว่าเป็นอัลมากัวนั้นคือฉลามเสือครับ โดยชาวฮาวายนั้นเชื่อว่าฉลามประจำตระกูลเนี่ยจะนำชาวเรือไปยังที่ที่มีปลาชุกชุม เมื่อจับปลาได้มาก ชาวเรือก็จะโยนปลาให้ฉลามเป็นการตอบแทน นอกจากนี้ชาวฮาวายยังมีตำนานเกี่ยวกับกาโมฮาอิลีราชาของเทพฉลาม และเป็นเทพผู้พิทักษ์หมู่เกาะฮาวาย ที่คอยช่วยเหลือผู้คนที่ประสบภัยทางทะเล และก็ยังมีเรื่องของอากาฮุปาเฮากับกาฮิอูกาฉลามสองพี่น้องที่ชาวฮาวายเคารพบูชามานับศตวรรษ ทั้งสองเป็นเทพผู้มีเมตตาคอยคุ้มครองชาวเรือและขับไล่ฉลามกินคน ขณะเดียวกันตำนานฮาวายก็ยังกล่าวถึงคาเนอาปัว เทพฉลามเจ้าเล่ห์ผู้มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์และคาเนอิโกกาล่าฉลามใจดีที่คอยช่วยชีวิตคนเรือแตกอีกด้วย ผ่านไป2เรื่องแล้วนะครับ ผมว่าคุณผู้ฟังคงพอจะเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างคนกับฉลามในวัฒนธรรมชาวเกาะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีนี้เราจะไปกันที่หมู่เกาะคุก ซึ่งอยู่ในเขตปกครองตนเองของนิวซีแลนด์ ประกอบด้วยเกาะเล็กๆ 15 เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ชาวเกาะที่นั่นนะครับ เขามีนิทานเรื่องอีนากับฉลาม แม้ว่าจะมีหลากหลายเวอร์ชั่น แต่นิทานทุกเรื่องเล่าตรงกันว่าอีนานั้นเป็นหญิงสาวงดงาม เธอรักกันกับทินาเราเทพแห่งท้องทะเล วันหนึ่ง เทพทินาเราเสนอว่าจะมารับอีนาไปอยู่ที่เกาะลอยน้ำของตน แต่อีนาบอกว่าอยากเดินทางไปเองมากกว่า ฉลามตัวหนึ่งรู้เรื่องเข้าก็เลยอาสาจะพาอีนาไปส่ง หญิงสาวกระโดดขึ้นขี่หลังฉลามตัวนั้นทันที แต่ระหว่างเดินทางอีนาเกิดหิวขึ้นมาครับเธอมีมะพร้าวเป็นเสบียงติดตัวมาด้วยลูกหนึ่งแต่หันซ้ายก็แล้วหันขวาก็แล้วเห็นแต่เวิงน้ำครับจะหาอุปกรณ์เครื่องมืออะไรมาผ่ามะพร้าวกินก็ไม่ได้ แต่จะด้วยความกล้าหรือความหิวอะไรจากไหนก็ไม่ทราบนะครับคุณผู้ฟังครับอีนาเนี่ยเอามะพร้าวลูกนั้นทุบหัวฉลามอย่างแรงจนเป็นรอยบุ๋มยุบลงไปฉลามโกรธมากครับมันสะบัดเธอจนตกจากหลังบางตำนานก็ว่าเธอจมน้ำตายขณะที่บางตำนานก็เล่าว่าอีนาเนี่ยถูกฉลามตัวนั้นกัดจนตาย แต่ก็ยังมีตำนานอยู่อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับที่บอกว่าสาวงามผู้นี้เนี่ยโชคดีมากๆนะครับเพราะหลังจากที่เธอถูกฉลามสะบัดตกน้ำแล้วเนี่ยมหาเทพเตเกียราชาแห่งฉลามทั้งปวงก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้แล้วพาไปพบกับเทพอีนาเราในที่สุด ตำนานที่เล่ามาเนี่ยนะครับบอกกับเราว่ารอยยุบหรือรอยบุ๋มบนหัวฉลามเนี่ยเป็นฝีมือของอีนานั่นเอง และจะต้องบอกว่าตำนานเรื่องนี้โด่งดังมากจนกลายเป็นภาพบนธนบัตร3ดอลลาร์ของหมู่เกาะคุกในปี 1992 เลยทีเดียวครับ เอาละเราไปดูตำนานฉลามในวัฒนธรรมอื่นๆกันบ้าง ชาวกรีกมีตำนานเรื่องอาเคอีลอสเทพชั้นรองที่เป็นลูกของซุสกับลาเมียราชินีแห่งลิเบียเธอมีอะไรกับมหาเทพซุสจนถูกเทพีเฮราจับได้และสาปให้เป็นอสูรกินลูกตัวเองเป็นอาหารและยังต้องทุกข์ทรมานกับอาการนอนไม่หลับไปตลอดชีวิต อาเคอีลอสลูกของซุสกับลาเมียเนี่ยนะครับมักจะปรากฏในรูปของอสุรกายที่มีหัวเป็นฉลามลำตัวเป็นปลาชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Fiery Fish หรือที่ชาวแอฟริกันเรียกว่าปลาเสือหรือ Tiger Fish บางตำนานก็ว่าอาเคอีลอสเนี่ยนะครับมีหัวเป็นฉลามหางเป็นปลามีแขนขาเหมือนคนฟันและกรงเล็บคมกริบ ส่วนสาเหตุที่ทำให้อาเคอีลอสกลายเป็นอสุรกายนั้นก็เพราะว่าเขาไปพลั้งปากคุยโม้โอ้อวดให้ใครต่อใครฟังว่าเขาเนี่ยนะเป็นคนหนุ่มหน้าตาดีที่สุดในจักรวาลแม้แต่อโฟรไดที่เทพีแห่งความงามก็ไม่อาจจะเทียบความหล่อเหลาของเขาได้ด้านเทพีอโฟรไดที่พอรู้เข้าก็เคืองมากจึงสาปให้อาเคอีลอสกลายเป็นอสูรรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์นับแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องฉลามยังไม่หมดเท่านี้นะครับตำนานเรื่องหนึ่งของบราซิลและเฟรนช์กิอานาในทวีปอเมริกาใต้กล่าวถึงนายพรานคนหนึ่งชื่อโนฮีอาบาซีที่พยายามกำจัดแม่ยายตัวเองด้วยการฝึกฉลามให้โจมตีแล้วกินแม่ยายเป็นอาหารแต่แม่ยายเองก็รู้ทันครับเธอซ้อนกลจนทำให้ฉลามตัวนั้นหันมาเล่นงานนายพรานโนฮีอาบาซีเสียเอง มันขย่ำเขาจนขาขาดออกจากร่าง ขาของนายพรานกลายเป็นกลุ่มดาว3ดวงเรียงกันบนท้องฟ้าที่ชาวตะวันตกเรียกว่าดาวเข็มขัดนายพรานหรือที่คนไทยเรียกว่าดาวไถในกลุ่มดาวเต่านั่นเอง ส่วนทุกวันนี้แม้ธรรมเนียมการบูชาฉลามจะไม่แพร่หลายเท่าในอดีตโดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่แต่ก็ยังมีนักเล่นกระดานโต้คลื่นและนักดำน้ำบางคนสวมเครื่องรางที่ทำจากฟันฉลามบางคนเนี่ยนะครับถึงกับยืนยันหนักแน่นเลยว่าจะไม่ลงน้ำในแถบหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้โดยไม่สวมเครื่องรางที่ว่านั้นเด็ดขาดเพราะเชื่อว่าเครื่องรางนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ฉลามมารบกวนขณะที่เขาหรือเธออยู่ในน้ำได้นั่นเอง และก็อย่างที่ผมบอกไปล่ะครับคุณผู้ฟังครับ อิทธิพลจากภาพยนตร์เรื่องจอสเมื่อปี 1975 หรือเมื่อกว่า 40 ปีมาแล้วเนี่ยทำให้ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าฉลามทุกตัวเป็นสัตว์ร้าย มันทำร้ายและกินคนเป็นอาหาร ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป แต่ก็นั่นแหละครับ คนบางคนเนี่ยนะครับ แยกเรื่องแต่งกับเรื่องจริงออกจากกันได้ยากมาก หรือแยกกันไม่ได้เลย หลายคนยอมรับว่าเพราะสตีเฟน สปิลเบิร์กกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ทุกอย่างในเรื่องดูน่าเชื่อถือไปเสียทั้งหมด ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องราวในภาพยนตร์นี้เนี่ยมาจากนิยายขายดีชื่อเดียวกันของปีเตอร์เบนชลีย์ที่ใช้ฉากฉลามขาวโจมตีชายหาดเมืองอามาตี้รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเป็นจุดขายของนิยาย และแน่นอนครับ เมื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายก็มีกระแสตอบรับล้นหลาม อีกทั้งเรื่องจอเนี่ยก็ยังเคยเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดถึง 470 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ใช้ทุนสร้างเพียง 9 ล้านดอลลาร์เท่านั้น คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดจากภาพยนตร์เรื่องจออย่างหนึ่งก็คือ การที่ผู้คนเกิดภาพจำอย่างที่ผมว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ ภาพจำฝังหัวเกี่ยวกับความโหดร้ายของฉลาม ส่งผลต่ออารมณ์ผู้คนอย่างมาก หลายคนแค่ได้ยินคำว่าฉลามก็กลัวตัวสั่นแล้ว ขณะที่บางคนเนี่ยนะครับคำว่าฉลามกลายเป็นการจี้จุดหรือเป็นการกระตุ้น ให้รู้สึกว่าต้องฆ่าฉลามทิ้งให้หมด จะได้ไม่มาเป็นอันตรายต่อมนุษย์ และนอกจากนี้ก็ยังมีหนังสยองขวัญอีกไม่น้อย ที่ใช้ฉลามเป็นตัวดำเนินเรื่อง ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำความน่ากลัวและภาพลักษณ์ด้านลบของฉลามมากขึ้นไปอีก เรื่องนี้เนี่ยปีเตอร์เบนชลีย์คนเขียนเรื่องจอสเขาก็ยอมรับในเวลาต่อมาว่า ถ้ารู้มาก่อนว่านิยายเนี่ยจะส่งผลกระทบมากมายขนาดนี้ เขาจะไม่เขียนมันขึ้นเลยเด็ดขาด แต่จะเรียกว่าเป็นโชคดีของฉลามอยู่บ้างก็ว่าได้นะครับ เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอารมณ์ของผู้คนที่มีต่อฉลามเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น มีภาพยนตร์และสารคดีจำนวนมากที่ให้ภาพด้านบวกของฉลาม โดยเฉพาะในฐานะนักสร้างสมดุลแห่งท้องทะเล การอยู่ร่วมกันอย่างสันติของมนุษย์กับฉลาม โดยเน้นว่าฉลามไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆคิดกัน มันไม่ได้เอาแต่จ้องทำร้ายคนพร่ำเพรื่อ พร้อมกันนั้นก็ให้ภาพว่ามนุษย์ต่างหากครับ ที่โหดร้ายกับฉลามมาโดยตลอด โดยเฉพาะการตัดครีบไปทำหูฉลาม อาหารราคาแพงที่เชื่อว่ามีสรรพคุณวิเศษบำรุงร่างกาย ซึ่งก็มีข้อมูลนะครับว่าแต่ละปีเนี่ยปลาฉลามถูกฆ่ามากกว่า 73 ล้านตัวทำให้มีการรณรงค์จากหลายภาคส่วนให้ลดละการบริโภคหูฉลามอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันทัวร์ดูฉลามอย่างสงบ หรือที่เรียกว่า Peaceful Shark Watching ก็เป็นธุรกิจเชิงอนุรักษ์ที่กำลังมาแรงอีกเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ เคยมีคนพูดว่ามนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ที่เป็นสัตว์อันตรายที่สุดในโลก มนุษย์พร้อมจะครองโลกและทำลายทุกชีวิตให้หมดไป ไม่เว้นแม้กระทั่งภูเขาต้นไม้แม่น้ำลำธารหรือทรัพยากรต่างๆ ที่ถูกมนุษย์เอามาเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง ในแง่ของชีวิตสัตว์นั้นเรายังพบขบวนการล่าสัตว์อย่างผิดกฎหมายอยู่เสมอๆ แต่ลองคิดดูสิครับว่ามนุษย์เองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจึงควรอยู่ร่วมกันกับสัตว์พืชและโลกอย่างพึ่งพาอาศัยกันไม่เบียดเบียนธรรมชาติใช้ทรัพยากรแต่พอดีไม่กอบโกยเอารัดเอาเปรียบที่สำคัญเราควรบำรุงรักษาธรรมชาติเป็นการตอบแทนกันและกันแค่นี้ก็ทำให้มนุษย์กับธรรมชาติอยู่ร่วมกันเกื้อกูลกันเป็นสายสัมพันธ์อันงดงามตลอดไป เอาละครับเป็นว่า Hist Talk ตอนที่132ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เกียรติติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะได้ทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจและแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่กับ Hist Talk by เชยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชยจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ